สวัสดีค่ะ สวัสดีวันวันเสาร์นะคะ วันนี้เราจะเอา อ่าฮกหลงนะคะ อันนี้เราแบบ ผ่าชิ้นแล้วก็ปักไว้นานแล้วค่ะ เขาอยู่ในที่ร่มนะคะ เขาก็เลยยังไม่ได้กัดสีนะ ตอนแรกเราก็กะว่าเออเดี๋ยวเอาไว้ดินก่อนนะคะ แต่ว่าพอมาวันนี้ละค่ะ เราเจอ ของต้นแม่เขาใบกำลังสวยนะคะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาเอาเข้าไปลง อ่ากระถางนะคะ เยอะมากเลยนะคะ เราผ่าแล้วก็เหน็บเหน็บเหน็บไปเลยนะ ดูสิคะว่าวันนี้จะได้กี่ต้น ไป เอามาแล้วนะคะ ก็เหลืออยู่สองสามต้นเล็กนะคะ ก็ไม่ขุดมา ดูซิว่าได้กี่ต้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ได้หกต้นนะคะ แล้วก็ แล้วก็เตรียมกระถางนะคะ กระถางนี่ก็คือเราเอาแก้วน้ำนะคะ ที่เราซื้อน้ำแล้วก็เราก็เก็บไว้นะคะ เพราะว่า อ่า มันก็ใช้ได้แล้วก็มันก็ประหยัดด้วยนะคะ พอเขาโตขึ้นสักพักต้นสวยนะคะ เราค่อยไปซื้อกระถางดำมาใส่ให้เขานะคะ จริงๆตัวนี้เราปักไว้นานแล้วอะค่ะ จนเขามีหัวแล้วนะคะ เขาเกิดง่ายนะคะฮกหลงนะคะ ใบเขาสวยนะคะ วันนี้ก็จะเอาลงกระถางเลยนะคะ อ่าต้นขนาดนี้นะคะ เห็นเวลาเขาโพสต์ขายเขาก็โพสต์ขายกันเป็นร้อยอยู่นะคะ ต้นขนาดนี้นะคะ แต่ว่าเราว่ามัน มันยังไม่กัดสีนะ <laughs> กว่าจะกัดสีก็นานอยู่กับการเลี้ยงเหมือนกันนะคะ อ่า ตอนแรกไม่แยกเพราะว่าเออเราว่ามันเยอะแล้วนะคะ แล้วก็ พอวัดช่วงนี้เห็นใบเขานะคะ เห็นใบต้นต้นที่แบบเราแยกใส่กระถางเขาสวยนะคะ เดี๋ยวพามาดูนะ ดูใบค่ะ แล้วก็เออ ก็สวยดีนะคะ ก็เลย จะแยกไว้นะคะ สวยแล้วก็ค่อยโพสต์ขายนะคะ ช่วงนี้ก็ราคาแบบเบานะคะ ก็ซื้อได้ค่ะช่วงนี้ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาปลูกเลยนะคะ ไอ้ดินเนี้ยนะคะก็คือดินที่เราหมักไว้วันนั้นนะคะ เป็นดินหมักใบไผ่นะคะ ที่เราเอาใบไผ่ที่มันยุ่ยๆแล้วเราก็มาผสมดินอีกรอบนะคะ ใส่กระถางเรียบร้อยนะคะ <laughs> กระถางพลาสติกของเราฮกหลงนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ มีทั้งหมด หกกระถางนะ จริงๆมีมากกว่านี้แต่เราขุดมาแค่นี้นะคะ แล้วก็ ก็จะเลี้ยงเขาแล้วก็รอให้เขาสวยงามนะคะ รอให้เขากัดสีนะคะ อ่า ถ้าเกิดว่ามีใครสนใจหรือจำหน่ายนะคะ ก็ติดต่อได้นะคะ แล้วก็ช่วงนี้ก็รอให้เขากัดสีก่อนนะคะ พอสักพักเขากัดสีสวยเราค่อยจะแยกลงกระถางดำนะคะ ตอนนี้ก็ใส่กระถาง อ่าพลาสติกใส่ไปก่อนนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้อันอันนี้ว่าจะสวัสดีแล้วนะแต่ลืมว่าตัวนี้ที่เราเอาไม้ค้ำไว้เพราะว่าตอนที่เราปลูกนะคะมันเป็นดินที่มันอยู่ในร่มมันไม่โดนแดดนะคะเขาก็เอ็นหาแสงนะคะเอ็นหาแสงจนต้นเขาแบบโค้งนะคะก็เลยต้องดัดไว้นะคะเขาไม่เจอแสงเขาไม่กัดสีค่ะตัวนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะฮกหลงของเรานะคะฮกหลงเบบี ไม่เบบีหรอกนะคะแต่ว่าไม่ไม่กัดสีทีนะคะ